เอาละทุกท่านก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับแอดมินโอปอเช่นเคยนะฮะเราอยู่กับเกม Wild Bandito นะฮะหรือว่าเกมไอหัวกระโหลก พี จี นั่นเองนะครับหรือว่ามี เอฟ ซี หลากหลายคนนะฮะคอมเมนต์ผมมาใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมลองเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยนะฮะก็จัดไปครับเกมนี้อยู่ที่ค่าย พี จี นะฮะคุณผู้ชมนะ Wild Bandito นะฮะก็เดี๋ยวลองเสี่ยงกันดูฮะกับ Wild Bandito นะครับผมมี เอฟ ซี หลายคนนะฮะคอมเมนต์บอกผมมานะครับก็ลองเสี่ยงกันดูหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชินกับเกมนี้สักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะก็ลองดูกันฮะวันนี้เงินทุนนะฮะเอามาที่แปดสิบเก้าบาทนะครับไม่ใช่เอามาดิเพราะว่าผมถอนไปแล้วนะครับผมไปได้อ่ามาจองเวนะฮะก็ถอนไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เหลืออยู่แปดสิบเก้านะฮะเหลือเศษแปดสิบเก้านะครับเดี๋ยวจัดกับ Wild Bandito กันดูนะว่าจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับโอเคฮะผู้ชมก่อนจะไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคุณพี่สุดหล่อแล้วก็คุณพี่สุดสวยทุกท่านนะฮะวันนี้เงินทุนแปดสิบเก้านะฮะผู้ชมเดี๋ยวเริ่มที่ bet บาทนะครับจะใช้วิธีการกดเองก่อนนะฮะผู้ชมนะมาเงินทุนแปดสิบเก้านะฮะไอ้ที่ Wild Bandito ดูสักรอบครับเอาเอาเอาเข้าฟรีหรือเปล่าครับพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลฮะเลยครับหยุดโอ้โหเรียบร้อยฮะไม่ไม่เรียบร้อยสิมันต้องสามตัวนะฮะผู้ชมเอออะไปลุ้นวงในกันฮะ bet บาทนะครับมาถึงก็จัดวงในให้เลยครับแบบนี้ก็ขอสวยๆรายการโอ้โหลั่นๆครับแม่คูณสามมารอแล้วนะคุณผู้ชมคูณสามมารอแล้วนะฮะอีกเก้าครั้งครับผมโอ้ลั่นอีกฮะยังไงวายแม่ไม่ติดนะครับผู้ชมเสียดายครับตรงกลางขอขอบทองสวยๆพี่มาแล้วครับวายยังไงพี่หกบาทนะฮะผมไม่ลั่นอีกนะฮะผู้ชมเกือบไปแล้วนะฮะเกือบไปแล้วนะครับเงินทุนวันนี้เอามาแปดสิบเก้าบาทนะครับผู้ชมโอ้โหแปดบาทครับไปอีกแค่สองบาทไปอีกหกบาทนะฮะหน้าวายมาโอ้โหหอมๆเลยนะผู้ชมโอ้โหติดวายดีจริงๆครับเกมนี้ scatter โอ้โหมาสองตัวนะฮะเกลือฟรีในฟรีครับผมเกือบไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหดอกลั่นๆครับแบบนี้ก็สนุกกันดีครับโอ้โหอาจจะเป็นเกมที่แบบเฮ้ยใช่เกมหนึ่งก็ได้นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะฮะเฮ้ยถือว่าแตกดีอยู่นะโอ้โหรองจากมาจองแล้วเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมนะ Wild Bandito นะฮะเกมนี้อยู่ที่ค่าย พี จี นะครับอุ้ยภาพสวยด้วยนะโอ้โหลั่นๆครับติดไหมไม่ติดนะครับผู้ชมสุดท้ายฮะ วายครับนี่แหละครับผมสี่บาทไปอีกสามสิบห้าวายครับไม่ไงโอ้โหห้าบาทนะครับผู้ชมโอ้โหสวยๆครับสี่สิบหกบาทแน่คุณผู้ชมโอ้โหถือว่าใช้ได้นะฮะกำไรตอนนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เก้าสิบห้า บาทนะฮะวงในครับผู้ชม วงใน เก้าสิบห้า บาทนะเดี๋ยวเราทบ bet ขึ้นนะผมจะขยับ bet ขึ้นนะครับ อ่าเอาสักห้าบาทแล้วกันคุณผู้ชมเราใช้วิธีการกดเองนะฮะเหมือนเดิมครับ อุ้ยโอ้โหวาย ไอฮะโอ้โห โอ้โหวายครับผม โอ้โหโคตรเยอะฮะ โอ้ยสวยๆครับ เจอชุดนั้นเข้าไปนะคุณผู้ชม สี่ร้อยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ฮะ รางวัล super mega ครับผม อืม ว่าแล้วผมว่าแล้ว แม่งจังหวะอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้แหละ ไปเบเนโต้สงสัยต้องขยับ bet ขึ้นนะฮะ โอ้โหขยับ bet ขึ้นปุ๊บวายแม่งมาเลยนะ รอบนี้ bet สิบบาทนะครับผู้ชมนี่ไง scatter อีกสองตัว คาคาเรียบร้อย scatter มาโอ้โหติดอ่างติดอ่างโอ้โห โอ้โหสุดยอดนะฮะ ไปลุ้นวงในอีกรอบนึงครับ รอบนี้ bet สิบบาทนะฮะคุณผู้ชม โอ้ยมาดีฮะ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ คือขอเถอะ อีกนิดนะคุณพี่ ขอเถอะ โอ้ย โอ้ยยังเหรอ โอ้โหรอบนี้เข้าฟรีไม่ยอมจ่ายฮะคุณผู้ชม โอ้โห เจอไหมล่ะวันนี้บายไวเบเนโต้ต้องอยู่อ่ะวันนี้ต้องอยู่อ่ะคุณผู้ชม <laughs> ต้องอยู่อ่ะวันนี้ มารับครั้งสุดท้ายนะฮะ วายโอ้โหสวยๆครับนี่ไงลั่นๆโดนไปอีกห้าสิบห้าบาทครับคูณหกนี่ไงไปอีกสิบแปดบาทครับ นี่ไงไปอีก สามจุดห้า นะฮะยี่สิบสี่ครับวายรอแล้วโอ้โหไม่ติดนะฮะ คูณเก้ามารอแล้วฮะคุณผู้ชม โอ้ย กระสุนนัดที่เก้านะคุณผู้ชม คูณเก้านะเฮ้ย ครั้งสุดท้ายฮะ ได้อยู่นะคุณผู้ชมวายครับสวยโอ้โห โอ้โหพันห้าครับ โอ้โหสุดยอดนะคุณผู้ชม โอ้โหมาเฉยนะฮะ วันนี้เหลือเศษอยู่แปดสิบเก้านะครับลองมาจิ้มเกมนี้ดูนะฮะโอ้โหถูกใจมากเลยฮะ เอฟ ซี ก็โอ้โหคอมเมนต์ใน เกมได้โดนใจจริงๆฮะ สวยจัดครับขยี้วงในเข้าไปนะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะฮะผู้ชม ก็ขยับ bet ขึ้นครับเดี๋ยวเราจะตบทบ bet ขึ้นนะฮะจากสิบเป็นสี่สิบแล้วกัน อ่ะ ไป bet สี่สิบนี่แหละคุณผู้ชม ผมว่าแม่งมีโอกาสแหละ เดี๋ยวตลอดนะฮะเกมนี้ มีโอกาสให้ได้ลุ้นตลอดฮะ มาเข้าให้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองไปอีกหกสิบ ลั่นไปอีกแปดร้อยแปดสิบไปอีก สองพันห้าร้อย ฮะโอ้โห เจอไหมล่ะฮะคุณผู้ชม ปาติโท combo โอ้โหมันไล่ combo ให้ฮะ คือยิ่งติด combo ยิ่งดีดฮะ โอ้โห สุดยอดครับแบบนี้ สามพันสามร้อยสอง บาทนะฮะคุณผู้ชม ทบขึ้นฮะจากสี่สิบเป็นแปดสิบครับ วันนี้จะตบทบเบ็ดแล้วกันคุณผู้ชม เราจะทบเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆฮะ หลังจากที่เราได้กับมันมานะคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้กับมันมานะครับโอเคสวยๆฮะ โอ้โห เคสวยๆนะฮะ สองพันโอ้โห หกพันสามร้อยเก้าสิบหกบาทครับคุณผู้ชม โอ้ไหลได้อยู่นะ เบ็ดแปดสิบนะฮะแต่ขยับขึ้นครับเราจะทบขึ้นนะฮะแปดสิบเป็นเท่าไหร่อ่ะแปดสิบบวกแปดสิบเป็นเท่าไหร่วะ ร้อยหกสิบไหมเออร้อยหกสิบนะฮะ ไป ลุ้นดูฮะ เอานี่แหละร้อยหกสิบนี่แหละกำลังดีครับ อุ้ย ไหลฮะนี่ไงไปอีกครับ combo มา combo มา combo มาสวยๆฮะ โอ้ยไม่ไหลต่อนะครับคุณผู้ชมจบที่คูณหกฮะ ได้อยู่ สองพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ โอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะ เกือบรวยแล้วคุณผู้ชม เบ็ดสองร้อยหกสิบนะฮะ โอ้เกือบไปแล้วฮะเดี๋ยวสู้ต่อครับ แบบนี้เราย้ำกันต่อฮะ มาดีฮะ อ่าไม่ติดเว้ย ไม่ติดเว้ย อ้าวอ้าวอ้าวยังไงครับจุดไหมเลยเฉยแถวสามครับเดี๋ยวลุ้นเอาแถวสามก็ได้ฮะแต่เรามีเจนะ ได้เจฮะ วายมาครับนี่ไงมาไหมตัวเดียวอุ้ยได้ครับเรียบร้อยข้างนี้ไงข้างบนมาแล้วสวยฮะ สามตัวครับ scatter ฮะ ลุ้นวงในครับ bet ร้อยหกสิบบาทนะครับ กำไรคือมาแล้วตอนนี้คือไม่ต้องพูดถึงผู้ชมกำไรนี้คือมาแล้วลุ้นเอาแต่แบบหนักๆอ่ะนะครับเกมนี้ สวยพันเก้านะฮะผู้ชมไปอีกร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยคือลุ้นเอาแต่หนักๆฮะจังหวะนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณสี่นะฮะ คือลุ้นแต่หนักๆครับ โอ้ยไหลอีกไปอีกครับคูณห้ามาแล้วฮะ คือลุ้นครับตอนนี้เอาแต่หนักๆครับคุณพี่ติดให้ผมหน่อย อีกห้าครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบบาทนะฮะคุณผู้ชม ลั่นไม่ไม่ติดเว้ย ลั่นไปทีไม่ติดเว้ย ลั่นไปทีไม่ติดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหสวยฮะ เจ็ดพันสอง ครับผม โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเลยครับ <laughs> <coughs> เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหครั้งสุดท้ายฮะ โอ้ผมโคตรลุ้นเลยว่ะเกมนี้แม่งมันกว่ามาจองอีก แต่มาจองก็ยังเป็นหนึ่งในดวงใจนะฮะเหมือนกิเลนนั่นแหละคุณผู้ชม ในเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ขยับ bet ขึ้นครับ อ่าร้อยหกสิบบวกร้อยหกสิบเป็น สองร้อย สามร้อยยี่สิบดิคุณผู้ชม ไปฮะเอาเท้าตัวหนึ่งครับขยับ ครบไปเลย bet สามร้อยเฮ้ยเรายังไม่ได้ไป turbo auto เลยนะ ลองเสี่ยงดูไหม ผมว่าน่าจะลองดูนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเนี่ยเดี๋ยวไปสามสิบครั้งครับ turbo auto นะฮะ bet รอสามร้อยยี่ฮะโอ้ยเยอะ bet เยอะนะ กำไรมาสู้ได้อยู่แล้วคุณผู้ชม กำไรเรามาเว้ย เราสู้อยู่แล้ว โอ้ยเข้าฟรีฮะ โอ้โห bet สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ combo ไม่ต้องลุ้นครับโดดให้เองเลย ก็ไปลุ้นวงในกันฮะ แบบนี้ผมว่าแม่งมีโอกาสเว้ย มีโอกาสแตกหนักด้วยฮะนี่ไง พันสี่ไม่ไหลฮะ คูณสามนะฮะคุณผู้ชมอีกสิบครั้งครับ มัฟติดอยู่คุณผู้ชมยี่สิบแปดไหลอีกพันสองฮะวายรอแล้วพี่มัฟเข้าไปสองพันแปด ไม่ไหลฮะคุณผู้ชมคูณหกมารอแล้วฮะ โอ้โห ไม่ติดเฮ้ย ไม่ติดฮะ ติดอยู่ครับเก้าร้อยอีกสองวายลั่นมาอีก สามพัน อีกสองวายลั่นมาอีก เก้าพัน มาอีกสี่วายไปอีกครับผม สองหมื่นห้าพัน นะฮะ โอ้ยผู้ชมดูดิเห็นไหม บน scatter อีกสองตัวฮะ ไม่ไหลลงมานะครับ โอ้โห เสียดายฮะแต่ไม่เป็นไรครับ เรายังได้ตรงนี้อยู่นะฮะ โอ้ยผมเสียดายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรฮะรอบนี้มา สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะครับเดี๋ยวดูกันดูดูดู เนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามเห็นไหมข้างบนน่ะ สามตัวนะฮะ ผมไม่งั้นเราได้ฟรีในฟรีเลยนะคุณผู้ชมหนึ่งในล้านอีกแล้วนะฮะ ติดฟรีในฟรีนี่มึงเอ้ย ไม่ติดนะฮะ เจ็ดหมื่นหกพัน นะฮะคุณผู้ชม รอบนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับอีกห้าครั้งสุดท้ายฮะคูณสิบสองครับ ไม่ลั่นแฮะ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้อุ้ยได้อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ มีอีกสองครั้งสุดท้ายฮะกับคูณสิบสามครับคุณผู้ชม อู้รอบนี้โคตรสุดฮะ ไวเบนเนโต้นะฮะ เออไปอีกครับผมวายมาแล้วครับผมอุ้ยสามวายครับผมไปอีกฮะโอ้โหหมื่นแปดครับคุณผู้ชมไปอีกครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม ไปอีกครับผมโอ้โห scatter scatter โอ้โหอีกสองตัวอีกตัวเดียวฮะ โอ้โห เกลือฟรีในฟรีเนี่ยฮะ โอ้โห หกหมื่นสองครับ bet สามร้อยยี่ฮะ super mega ฮะคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายครับดูดิวายไอ้ scatter นะฮะคุณผู้ชม แสนเจ็ดนะฮะแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับวงใน อีกยี่สิบเอ็ดครั้งสุดท้ายฮะ ผมลุ้นเลย อย่างเงี้ย ผมว่าแม่งมีโอกาสที่จะมาอีกเผลอๆแม่งเข้าฟรีอีกด้วยซ้ำเนี่ย รอบแม่งมาจ่ายด้วยฮะคุณผู้ชม โอ้โหลั่นๆครับวันนี้ ยี่สิบครั้งสุดท้ายฮะ bet สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ โอ้ย อย่าพี่อย่าทำกันอย่างนั้นฮะ เรียบร้อยครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ เจอไหมล่ะฮะคุณผู้ชม นี่ โอ้คิดว่าจะไม่อยู่เลยอยู่เลยฮะ อยู่เลยฮะคุณผู้ชมสิบครั้งสุดท้ายครับ คือไล่รวบรวมตัวคูณไว้ก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ไปแตกทีเดียวครับ นะ คุณพี่ อ่ะสวยครับ อ้าว ห้าพันเจ็ดฮะ ซาวได้ซาวเอาครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห อีกแปดครั้งนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยวายมา scatter มา ผมหอมพี่ลั่นมานั่นแหละฮะอุ้ยวาย scatter โอ้โหมาแค่ตัวเดียวอ่ะคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งแม่งอยู่ข้างบนนะฮะเห็นแค่หางฮะ ติดแค่หางนะครับ เจ็ดครั้งครับ โอ้ไม่มี A แถวแรกนะฮะ อีกหกครั้งครับผม อ้าวมาดีฮะสองวายลั่นไปดีครับผม ไม่ติดต่อนะฮะคุณผู้ชมหกครั้งสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมเบ็ดสามร้อยยี่สิบนะฮะ โอ้โหนอนหนอครับรอบนี้ แม่มาถูกจังหวะจริงๆฮะ โอ้โห หกพันเก้าร้อย ครับเบ็ดสามร้อยยี่สิบนะฮะ วันนี้เงินทุนแปดสิบเก้าบาทนะครับคุณผู้ชม ล่อมาแสนเจ็ดแล้วฮะ โอ้ยังอีกเหรอคุณพี่ ยังอีกเหรอ โอ้ไม่ติดจริงๆด้วยฮะเบ็ดสามร้อยยี่สิบบาทนะฮะ เหลือแค่ไม่กี่ครั้งสุดท้ายเองอะแต่วงในนี้ถือว่าโอเคฮะสวยจัดเลยคุณผู้ชม สองพัน ไอ้สองแสนสองหมื่นเจ็ดนะฮะ สิบครั้งสุดท้ายครับเดี๋ยวไปลุ้นกันฮะ รอบนี้ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรฮะ กำไรโอ้โหเข้าฟรีอีกแล้วฮะคุณผู้ชม อุ้ย เฮ้ย เอ้ยวันนี้โอ้โหเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยเข้าฟรีอีกแล้วฮะ โอ้โหวายโหดๆอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วฮะคุณผู้ชม ไปอีกแล้วครับวิ่งแล้วฮะปล่อยม้าแล้วครับม้าเริ่มวิ่งแล้วฮะ ม้าวิ่งแล้วครับคุณผู้ชม ตับเลยครับ ตับแล้วฮะ ไม่ติดต่อเว้ยสิบเอ็ดครั้งครับคุณผู้ชม โอ้โห สิบเอ็ดครั้งนะฮะ เอาวิ่งอ่ะวันเนี้ย โอ้ยสามพันสี่ฮะ ไปอีกหมื่นสามครับ ไอ้เหี้ยไม่ติดต่อเว้ยผู้ชม อุ้ยเสียดาย โอ้โห มับมับมับ แน่ แน่เจ็ดร้อยหกสิบแปดแปดร้อยสองวายบลั่นไปอีกครับ เนี่ยผมลุ้นฟรีในฟรีมานานมากแล้วนะถ้าจะติดก็ติดตอนนี้เลยคุณผู้ชม ถ้า <laughs> จะติดก็ติดตอนนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี แฟนคลับรอดูอยู่รอดูอยู่นะฮะ จะติดก็ติดไปเลยเฮ้ย แหมอย่ามากักกักอย่างนี้ครับ สองพันสี่นะคุณผู้ชม หมื่นห้าฮะ โอ้ยพันหกครับ โอ้ย โอ้โหห้าหมื่นนะครับโดยรวมกับวงในรอบเดียวนะฮะรอบนี้ หมื่นเก้าครับผม อีกสามครั้งสุดท้ายฮะคุณผู้ชม มับ ไม่ติด ไม่ติดสุดท้าย ได้อยู่ โอ้ยพันสี่คุณผู้ชมคูณยี่สิบฮะ นี่วันนี้เจอจุกๆฮะ ไหลๆนะคุณผู้ชมห้าพันห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบบาทนะครับ หกครั้งสุดท้ายฮะคุณผู้ชม โอ้ยอย่าบอกกูติดฟรีอีกนะกูสนุกเลยนะกูโดดดิ้นเลยนะ เฮ้ยไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม หกพันเจ็ดฮะ ห้าครั้งสุดท้ายครับ มาเอา โอ้โหมาจริงๆด้วยครับวันนี้ โอ้โหผมกดถูกรอบปะเนี่ย โอ้โหสุดยอดฮะเข้าฟรีแล้วเข้าฟรีอีกครับ วันนี้ ไหลแบบ เฮ้ยฟรีในฟรีเกือบไปแล้วครับผู้ชมหมื่นสองครับ โอ้โหเบ็ดสามร้อยยี่เนี่ยฮะ เฮ้ยเบ็ดหนักวันนี้อ่าวายเวนเนโตถือว่า จุกๆเลยว่ะคุณผู้ชม ไหลอีกฮะไหลอีกครับ ไหลอีกพี่เอาอีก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 โอ้ยเอาอีกพี่ โอ้ไม่ลั่นนะฮะ มีวายอยู่ตรงกลางเนี่ยครับเสียดายไปหน่อยฮะ ติดดีแล้ว ไม่ติดอีกแล้วไม่ติดอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้ยอุตส่าห์เข้าให้นะ ก่อนจากลากันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย คือแบบพี่แม่งมึงจะ อะไรของมึงเนี่ย สองครั้งสุดท้ายครับคุณผู้ชม โอ้ยันดอกสุดท้ายครับจบวงในฮะ หมื่นแปดครับผม สามครั้งสุดท้ายฮะอุ้ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เข้าฟรีอีกแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ย เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โห เอฟ ซี เขาขอมานะฮะ ไม่คือแบบเคยเล่นอยู่มันนานมานานมามาก มากแล้วอ่ะคุณผู้ชม โหกลับมาเล่นใหม่คือแบบโคตรหมานะฮะ เฮ้ย โอ้โหเออแล้วก็ช่วงเวลาตอนนี้ผมเล่นอยู่ช่วงเวลาเที่ยงนะฮะคุณผู้ชม ช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะฮะประมาณเที่ยงสี่สิบเกือบจะบ่ายโมงตรงเลยนะฮะ โอ้โหมาว่ะ ก็อย่าบอกฟรีในฟรีนะฮะ อย่าบอกฟรีในฟรีนะฮะ อย่าบอกนะฮะไม่ถึงครับผู้ชมแต่ว่าได้ลุ้นอีกฮะ ไม่มีครับอีกเจ็ดครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห เลอะโอ้เรียบร้อยครับนี่ไง เรียบร้อยครับมึงเจอครับเรียบร้อยฮะโอ้โห ลุ้นมาตั้งนานฮะตั้งแต่หน้าเกมยันท้ายเกมครับ ติดฟรีในฟรีจนได้ฮะหนึ่งในร้านฟรีในฟรีนะครับผู้ชม โอ้โหสองแสนห้าเลยฮะเงินทุนแปดสิบเก้าบาทนะครับ สิบสองครั้งอ่ะผู้ชม โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ย โดดหน่อยพี่ โอ้โห สี่พันฮะ ไปอีกครับผมอุตส่าห์ฟรีในอุ้ยข้างบน เกือบไปแล้วฮะเกือบไปแล้วครับเกือบฟรีในฟรีสองครั้งติดฮะ เกือบไปแล้วนะฮะ วายครับ วายลั่นลั่นสามหมื่นเจ็ดฮะ ไปอีกครับโอ้โหคุณผู้ชมโคตรสะใจครับวันนี้ โอ้โหคูณสิบเก้าแล้วฮะคูณยี่สิบแล้วฮะ โอ้โหสามแสนสองครับ ห้าหมื่นแปดนะอีกสี่ครั้งกับคูณยี่สิบนะฮะ โอ้โหสะใจสุดนะฮะวันนี้ตัวคูณแม่งไหลเรื่อยๆครับ หมื่นสองไปอีกแปดพัน ไปอีกเจ็ดร้อย โอ้โห อีกสองครั้งครับ โอ้โหโดดโหดๆครับวันนี้ไวเวนเนโต้เนี่ยฮะ เอฟ ซี แม่งขอมาแบบถูกใจมากเลยนะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นกับมันมานานมากเลยฮะ เคยเล่นกับมันเมื่อนานมาแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วจะแตกขนาดนี้นะครับผู้ชม โดนโหดๆครับโอ้โหเบ็ดสามร้อยยี่นะครับจบวงในที่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับโดนฟรีในฟรีด้วยวันนี้ สะใจสุดฮะ เอ้ย ติดฟรีอีกแล้วครับผู้ชม โอ้โหวันนี้ วายเบนเนโต้ฮะ เฮ้ยมันติดฟรีให้ผมกันดอกสุดท้ายเลยว่ะ โอ้โห อ่ะลุ้นกันฮะแบบนี้เดี๋ยวไปลุ้นวงในกันฮะ ดันหน่อยพี่โอ้โหดันหน่อยดันหน่อยฮะ เอาขึ้นหน่อยครับ ไหนๆก็ไหนๆเลยนะ ผมกลัวว่าติดแล้วจะไม่จ่ายถึงจ่ายก็จ่ายน้อยนะคุณผู้ชมนะ เหมือนเหมือนจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะฮะแต่ได้ลุ้นอยู่คุณผู้ชมได้ลุ้นอยู่นะฮะ อีกสิบสองครั้งครับ คูณเจ็ดเลยนะเฮ้ยตัวคูณเยอะอยู่นะเป็นสามร้อยยี่เนี่ยไม่น่าเกลียดนะฮะ อุ้ย โอ้โห ไหลๆเหอะขอเหอะพี่ ขอไหลๆเหอะนะฮะ ไม่ติดฮะ ได้อยู่นะฮะโอ้โหวายลั่นไปครับหกหมื่นนะฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะผู้ชมมีหกครั้งสุดท้ายครับกับคูณสิบสองครับ โอ้โหหกหมื่นห้าฮะ โอ้โหวันนี้โคตรโคตรสุดยอดเลยเกมเนี้ย ผมว่าแล้ววายเบเนโต้ไม่ได้เล่นกับมันนานฮะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นกับเขามานานมากฮะ กลับมานี่คือสุดเลยอะสุดจริงๆครับวันนี้ วายเบเนโต้เนี่ยฮะ ยังดันไม่ขึ้นนะคุณผู้ชม โอ้โห หกหมื่นเก้าครับวงในฮะ bet สามร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้โอเคฮะถือว่าจบแบบ อารมณ์ทลายฮะจบแบบระเบิดวายเบเนโต้บึ้มเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เออสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะฮะก็กับ bet แปดสิบเก้าบาทนะฮะ โคตรสุดครับแม่ไม่ได้เล่นกับมันมานานมากนะฮะแล้วก็นานๆทีจะเข้ามาเล่นก็ ระเบิดต้มเลยนะสุดยอดครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เกมไว้ถูกใจจริงๆนะครับก็ถ้าใครมีเกมไหนในดวงใจอยากให้ผมลองเล่นอยากให้ผมลองดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะจัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับโอเคฮะวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผู้ชมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไปแล้วฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ